แบ็คขวาคนใหม่ของลิเวอร์พูล คนที่แฟนๆต่างให้ความสนับสนุน หวังว่าเขาจะมาเป็นตัวแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาร่างเล็กที่ต้องมาเล่นในเกมรับ แบ็คขวาสายสปีด ขอเสนอ เจเรมี่ ฟริมปง ถ้าจะให้เล่าย่อๆ เจเรมี่ ฟริมปง เกิดวันที่ 10 ธันวาคม ปี 2000 เป็นนักฟุตบอลชาวดัตช์ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่เขาโตมาในเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ฟริมปงฝึกเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก อะคาเดมี่แรกที่เขาอยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ และแน่นอนว่าที่นี่มันไม่ง่าย เพราะอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้เต็มไปด้วยเด็กที่มีพรสวรรค์มากมาย และแล้วในปี 2019 เขาก็เลือกเดินออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเริ่มใหม่ที่เซลติก เขาเริ่มพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเขาอยู่ในระดับไหนกัน เขาจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ไหม เขามีโอกาสได้ลงเล่นบ่อยที่เซลติก และเขาทำมันได้ดีทุกครั้งที่ลง เจเรมี่ไม่เคยยอมแพ้ พอถึงเวลาที่เขาต้องลงสนาม เขาก็จะวิ่ง วิ่ง เหมือนชีวิตนี้จะไม่ได้วิ่งอีกแล้ว ใส่สุดให้เห็นว่าเด็กคนนี้ก็มีดีเหมือนกัน จนถึงปี 2021 เขาก็ย้ายไปเล่นให้กับทีมเลเวอร์คูเซ่น และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา จากเด็กที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ใครจะไปรู้ว่านี่คือแบ็คสายสปีด แบ็คขวาที่สปีดสับขาหลอก หลอกแบ็คขวาของเขาอีกทีหนึ่ง แบ็คขวาที่ขึ้นไปทำประตูได้บ่อยๆ พาทีมเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์สมัยแรก นี่คือจุดเด่นของเจเรมี่ ฟริมปง หลายคนมองว่าเขาตัวเล็กเกินไป แต่ตัวเล็กแล้วไง เขาโชว์ให้เห็นว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเขา มันทำให้เขาคล่องตัวและรวดเร็วขึ้นซะอีก และจนถึงตอนนี้เขาคือนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูล เป็นอีกคนที่อาร์เน่ สล็อตดึงตัวมาในปี 2025 ลิเวอร์พูลคือทีมในฝัน คือทีมที่พ่อของเขาเชียร์ เขาเซอร์ไพรส์พ่อด้วยการมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล เขาดูมีความสุขมากที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม เขาไม่ใช่ตัวแทนเทรนต์ แต่เขาคือคนที่เข้ามาเติมเต็มให้กับลิเวอร์พูล เราหวังว่าเขาจะมีความสุขกับการเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล ทุกๆคนจะรักนาย ขอให้นายโชคดีในเส้นทางสายนี้ คุณจะไม่เดินเดียวดาย You never walk alone.